มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ
กำลังเด้อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ จัดมาแล้ว โอ้โอ้โอ้ มาแล้วครับนินโอ้ตกซ้ำตัวหนึ่ง
จะไปลองฟังนั่นเว้ย ลึกลึกเดี๋ยวที่ลอง
ไม่เล่งสิก็ดีแล้วแม่
มักง่ายมันก็ง่าย ได้ได้กลางมาก็ไม่ได้ลองกองแน่
ฮะฮะยับยับ มาอีกแล้ว หน่อยหน่อยนึงเนาะ ถึงถึงพอดี
หน่อยรุ่นเขาแพ้ด้วยนี่
รุ่นเพ
อือ รุ่นเขาไปเอาน้ำแรงรุ่นเขาแพ้ด้วยนี่
ยัง
โอ้หลอนของเขาแต่ว่า อืม เอาไปเรียกออกที่บ่แรงมันก็มีเนาะ
มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ
กำลังเด้อ โอ้ยรอดเรื่องที่แล้ว
<laughs> สองตัว ตุดแล้วตัวหนึ่ง ไปละ สองตัว แต่บ่มีมีสองตัวก็ยังดี รอดพอดีได้เนาะ สามเซน
มักม้วนๆมันเถอะ
ต้องประสบหัวดี
เป็น ครึ่ง พอดี ขึ้นโคกเขาจ้ะ
หนึ่งตัว
มันทันเขา
มาแล้วสองตัว ใส่ต้องขนาดนี้ไหมปลาเนี่ย เพราะว่าตอนมาเอาตอนน้ำแห้งก็ยังตัวน้อยๆ สามเซนครึ่ง มันง่ายหนีเลยมูน้อยๆสามเซนครึ่ง มันง่ายไปนานแล้ว อืมมามา
ได้ หลอก หน่อยหนึ่ง
นั่นถึงจักละประสบ
หัวแม่
เห็นไหมเลย อันเด้
โอ้
เอ้ย
เป็นคนยกแท้ๆเลย
เห็นยอดินอยู่อ่ะ
สร้างเสียงคนเหลียวเบิ้งคนนี่ดีใจหลาย
<laughs>
ไปล่ะ วัดมาแล้วมาละ
เอ้ยกองในถึงป่าอยู่เจ้ากระไดเนาะผมยี่พี่ยังเห็นเลย
แต่ตัวใหญ่ๆโอ้
เอ้ ย ถึงป่าก็ไม่รู้เนาะว่าแต่เกาะหญ้า รู้เรื่องว่าแต่เกาะหญ้าอย่างเดียวเลย
อารมณ์ดี เพียงเลยบ่เพียงหาเจ้า มาบาทละกิโลแน่ ร้อยอย่างนี้เนี่ย
เกาะป่าด้วยเบี้ยลื่น
แม่
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะเกล็ดแดงก็ถือกันน่ะ เกล็ดแดงอยู่ข้างนอกที่ตกแล้วนั่นน่ะ เออถือแล้วหาวแล้ว ถือข้างแล้ว
บาทละกิโลแม่
นั่น หนึ่งตัว
มาเลยลึกมาเลย ได้มาได้เอ้า
มันมุดเครื่องตัวเจ้าก็จับเอาหัวมันเนาะ นั่นมันเหลือแล้ว
แล้ว
<laughs> นั่น
สอง
สองตัว
ไหนล่ะตัวปลา โอ้ ยะ โอ้ตัวเก่านี่ละมา หลุดลงไก่ก็มาอีก
อ๋อดีด้วยมันกลับมาให้
โอ้ยมันล้มด้วย นั่น นั่น
ดึงใต้ เกาะแผง
เรายังบ่รู้เรื่องเลยเนาะ มันเป็นหญ้า เป็นปลามันเป็นหญ้าแล้วมันเกาะ
แตก
โอ้โอ้ปลาโอ้ยแห้งคุณเนาะ
ตัวใหญ่เหรอ
เกียก ปลาใส่เกียก
เออ
ตั้งเยอะตายน้องตั้งเยอะตั้งหยัง ตั้งลงน้ำไว้
อืมมาแล้วมาแล้ว
ระเบียบกับพี่ผู้ให้แต่ว่า
ดังตื่นยับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ จัดครับ
ไปไหนเลย
โอ้มาอีกแล้วตะเพียนก็มี
ไปเหรอ ตะเพียน
โอ้โอ้โอ้
โอ้
มาแล้วครับนินโอ้ตกซ้ำตัวหนึ่ง เพียนอยู่นอกข้างใน
พอปนาวมามาร้องมาเขาก็ได้นู่นน่ะเขาก็ร้อง เขาร้อง
ไป อ่าตะเพียนใหญ่อ่ะ
โอ้ จะธรรมดาเลย มานะ
อืมอืม้
โอ
มาแล้วครับสามตัว
เอาชวนเขาแน่ดังเลย มีสักเถื่อตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ ไปได้ให้กับ
สองตัว เพียงคอเลยติ เลี้ยงก็เริ่มล้ม ยิงไป เรื่อยๆ ซ้ำตัวนั้นแม่พอดี ปลา รอด
ว่าเป็นไงเหี้ย
หนึ่งตัวสองตัวสามตัว ตัวนี้ อยู่ข้างนอกลึก
โอ้ยคือหลาย
กินแห้งตรงนั้น
มาเป็นไงก็ดอก
ได้หลายซ้ำนี่ละปะเด้อ แต่พอหงายย้อก้อนเขา โอ
เอา
้
ก็ได้บาทใหญ่บาทนั่นแหละ
เออได้หลายได้หลายผมไปวางข้างๆรถผม โอ้ได้หลายได้หลายสั่งกิโลให้ โอ้ได้หลายท่านน้องมึงเนี่ยเนาะ
หลายอยู่
มาทอดเดี๋ยวนี้ ยังมันพอหาโมงเลย ได้หลายกันละไม่ได้
พอกินพอแก้วอยู่
เออมานี่ได้ปลาแล้วเวลาเลยเนาะ
ได้แก้วอยู่
เจ็ดกิโลแล้ววันนี้
อืมคืออยู่ ก็ฟ้าหรอกไปกินอยู่หรอก
น้ำเบียร์เอาธงมาอ้าวลงมาแล้วนะ
โอ้นี่ได้หลายอยู่เลยดู โคตรปลาฟู
ถุงยางอันนั้นของน้าเบียร์
เสียเวลาว่างั้นเลย อ่าโล เจอแต่ เยอะ ห้าหกโล
เจ็ดโล
ไม่ตู้ได้หลายสักยัง
เจ็ดโลฝูง
จูมันถือพังเลย
ของจู้มันได้เป็นฝูงอยู่ทอดหนึ่ง มันขึ้นโอ่ง
เพราะเนี่ยพอเด็ดยุบ
วันนี้เปลี่ยนหมายสามสี่หมายครับไม่ได้หมายที่สี่หมายตอนแรง ได้พูดละหลายโลอยู่พูดละ
แต่มือเช้านี่สันบอกอยู่ว่า
สามสี่โล หมายก็ได้เจ็ดโลครับ
แว่บ่เฮา
หมายตอนแรง
แต่ห่วงมึงหันเนาะ
ถือว่า หมานอยู่นะครับมันพูดละเจ็ดแปดโลอยู่มัน ยกย้อน้ำนิ่งหมายกว้างกับประมาณนี้แหละครับรุ่นไปเรื่อยๆจากว่าได้ศพช่วงใดศพไม้ใด คลิปหน้าจะยงใดได้ไปตามรุ่นกันไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทำมาหากินถิ่นไทยด้วยนะครับ ไปลุ้นคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ